วันนี้ฮะเป็นวันคัดทหารนะครับ น้องบอลก็
อะไร ขอพรย่ากัน
เอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะฮะ
เออ
แม่ผมนี่ก็ให้พรดำดำดำเลยนะฮะ
เออ
เดี๋ยวรู้เรื่องฮะวันนี้
ไป
<laughs> วันนี้นะครับวันที่ 2นะฮะ
ขอให้โดนใบดำนะครับ
เมษายนนะครับแหมเพิ่งผ่านวันเกิดผมเมื่อวานนี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยครับพาน้องบอลไปคัดทหารนะครับ นี่ฮะโอ้โหก่อนไปก็ ทำบุญก่อนนะฮะเพื่อที่จะเรียกขวัญกำลังใจนะฮะ
คัดทหารกัน
ดูฮะ
ดูความเป็น
เนี่ยกำลังเดินทางไปที่อำเภอนะครับ พาน้องบอลไปคัดเลือกทหารนะฮะ เป็นคนพิจิตรนะฮะทั้งหมดเป็นคนพิจิตรทั้งหมดนะฮะแต่ว่า มาคัดเลือกทหารที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะฮะแหมซึ่ง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผลจะออกมา ดำหรือแดงฮะ แต่ในใจผมนี่ ผมบอกกับน้องบอลทุกครั้งนะฮะแดงแน่ๆครับยังไงก็แดงฮะ เพราะอยากให้เขาไป เจอการฝึกฝนที่จริงจังนะฮะ นะว่าชีวิตหนึ่ง นะของลูกผู้ชายเนี่ยมันต้องเจออะไรบ้างนะฮะ จะได้มีกฎระเบียบแล้วก็มีวินัยมากกว่านี้นะฮะ ระยะเวลา2 ปีถือว่าไม่เสียเวลาครับ
ไป วันนี้เอาใบดำใบแดง
นะยอมฮะ
เอาสองใบแล้ว
<laughs> ยอมฮะ
ไปแต่จริงๆการคัดทหารก็ดีเหมือนกันนะทำให้แม่ค้าเข้ามาขายของกันเห็นไหมเนี่ย
นะ2 ปีนี้ยอมเลย
เศรษฐกิจหมุนเวียนนุ้ย ใช้ได้ว่ะ
มาดูฮะ
ไป
ดูโล่งๆนะฮะเพราะว่ามาสายนะครับต้องบอลตื่นสายนะครับเมื่อคืนน้องบอลนอนดึกนะ
จะไปข้างหลัง
ตื่นเต้นนะครับตอนดึกนอนไม่หลับนะฮะเลยมาสายครับเขามากันหมดแล้วนะฮะ
กองเชียร์นะครับ นี่ครับ
แต่ดูมีกองเชียร์มาด้วยนะฮะดู
กองเชียร์
ไม่ได้กองเชียร์ให้โดนใบดำนะครับโดยเฉพาะ
อันนี้ใบดำหรือใบแดงดีครับ
คนนี้ครับ
เอาใบดำหรือใบแดงครับ
นี่ฮะไม่ได้ว่ากองเชียร์นะกองแช่งนะฮะ <laughs> นี่ครับก็ถึงสถานที่ในการที่จะเข้าไปจับใบดำใบแดงแล้วนะฮะ น้องบอลก็ มีเพื่อนครับ นะมีเพื่อนนี่ครับ แต่อยู่แถวบ้านนะฮะ นะอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงนะฮะนะมีเพื่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะดำหรือแดงฮะแต่ดูสีหน้าแล้ว แดงแน่ๆฮะยังไงก็แดงฮะ ดู คนมาเยอะนะครับ นะมาเชียร์กันเพียบไปหมดเลย เนี่ยช่วงรอที่ก่อนจะเข้าไปก็นะพามากินข้าวพามา
พร้อม
ทำให้จิตใจมันเย็นลงก่อนนะ
135
นะได้ลำดับที่135นะครับ
ไอ้สัส
แต่
มึง135ตรงไหนก่อนอันนี้135
น้องมาจับให้ลูกเพื่อน
อ๋อ ไป
มีการเสี่ยงดวงด้วยนะเอาละ
ฮะ บายบาย
เขาเรียกแล้วนะฮะ
เอา ดำนะเว้ย
ทหารเรียกแล้วนะครับ
ยังไงก็ต้องดำนะเว้ย ไปไป
มานะครับโอ้โหญาติมารอเพียบนะฮะดูกองเชียร์ครับโอ้โหไอ้กองแช่งนะกองแช่ง <laughs> เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ ผมเองที่เคยเจอมาแล้วครับกดดันสุดๆนะฮะ แต่โชคดีที่ผมนี่จับใบดำนะฮะ เดี๋ยวมาดูลูกชายครับมา จะดำหรือแดงเดี๋ยวรู้ฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ หนุ่มแมนนะฮะนะหมู่เดียวกันครับ นะเป็นเพื่อนกับน้องบอลนะ นี่ครับชายเดี่ยวครับน้องบอล <laughs> อยู่คนละหมู่ครับ แต่บ้านใกล้เคียงกันนะครับหมู่ติดกันเนี่ยฮะอำเภอเมืองเหมือนกัน แต่น้องบอลไปขึ้นอยู่บ้านโคกนะฮะ เพื่อนเลยน้อยนะครับชายเดี่ยวฮะน้องบอล หนวดนี่เฟิ้มเลยนะฮะ บอกให้ตัดผมรอไม่ตัด <laughs> พยายามใส่เสื้อดำเอาเคล็ดนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาเคล็ดอย่างไร นี่ครับประมาณเป็นพันคนเหมือนกันนะฮะ นะคัดเลือกทหารเนี่ยนะครับ นะเป็นพันคนเลย โอ้จังหวัดเพชรบูรณ์นี่มีวัยรุ่น คัดทหารปีนี้เยอะมากฮะ น้องบอลก็หนึ่งในนั้นนะครับ บรรยากาศฮะตึงเครียดฮะ นี่ครับ ทหารก็ เตรียมพร้อมที่จะประกาศชื่อแล้วฮะเริ่มเขย่าแล้วครับ <laughs> เอาละครับเริ่มเขย่าแล้วนะฮะ กองแช่งก็เตรียมตะโกนแดงแดงแล้วนะครับยังไม่ทันอะไรเลยฮะ คนแรกจะเป็นยังไงครับดู โอ้โหดูกองเชียร์ คนแรกครับ แดงครับโอ้โหคนแรกแดงเลยครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห คนที่สองฮะ ดำครับโอ้โหเนี่ยฮะโชคดี ไล่มาเรื่อยๆครับ มายืนรอฮะ ได้ดำดำครับโอ้โหเอาแล้วดำไปแล้ว ช่วงประกาศนี่ก็รอฮะ ใส่เสื้อเหลืองมาเลยดำครับโอ้โห คนนี้นิ่งมากฮะ เอาแล้วใส่แว่นด้วยครับอย่างเท่ฮะดูฮะคนนี้ ใส่เสื้อลายทหารด้วยครับ กองเชียร์นี่ลุ้นให้แดงนะฮะ แดงครับ <laughs> ว้าพร้อมเป็นครับคนนี้ฮะโอ้โหแดงครับ ดูคนนี้ครับ ดำโอ้โหเอาแล้วยิ่งดำออกมากเท่าไหร่ดู <laughs> คนนี้เป่าปากเลยฮะโอ้โห ยิ่งดำออกเยอะเท่าไหร่ ข้างในยิ่งเครียดนะฮะ นี่ครับดำอีกแล้วโอ้โห ดูฮะข้างในนี่ยิ่งเครียดนะฮะไม่ใช่ว่าไม่เครียดนะครับ มาแล้ว ดำอีกแล้วครับโอ้โหเอาแล้วฮะ นะข้างในยิ่งเครียดนะดำอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูลูกชายผมครับเดี๋ยวดูสภาพลูกชายผมนะฮะดำออกเยอะๆอย่างนี้นะฮะ คนนี้จะดำหรือแดง ดำครับโอ้โหเอาแล้ว <laughs> แดงไปอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวดูหน้าตาลูกชายผมหน่อย เดี๋ยวดูสภาพโอ้โหดำอยู่โอ้โหดำติดๆกันเลยนะฮะ โอ้โหนี่ก็ดำครับ โอ้โห ดำโอ้โห โอ้โหเป็น10คนนี้ดำยาวเลยนะฮะนี่ก็ดำครับโอ้โห เอาแล้วเดี๋ยวดูหน้าลูกชายผมหน่อยนี่ก็ดำ ไม่มีแดงเลยฮะ ไม่มีแดงเลย ตอนนี้ลูกชายผมคงนั่งเครียดนะฮะ นี่ก็ดำครับ ทำเป็นเล่นไปฮะ ดูจากหน้าตา ดูจากหน้าตานี่ลูกผู้ใหญ่ครับลูกผู้ใหญ่จะดำหรือแดงฮะลูกผู้ใหญ่ครับ ลูกผู้ใหญ่ เอา ภาพตัดไปครับโอ้โหไม่รู้ว่าดำหรือแดง แล้วดำอีกก็ดูลูกชายผมก้มหน้า <laughs> เห็นไหมนะข้างเสื้อแดงฮะ ข้างเสื้อแดงลูกชายผมเองนะครับน่ะโอ้โหพอดำปุ๊บนั่งเครียดเลยดู <laughs> ดูครับ นั่งเครียดเลยฮะ ดำ <laughs> ดูก้มหน้าเลยฮะลูกชายผม เอาแล้วโอ้โหทำไมมีแต่ดำทั้งนั้นน่ะ ทำไมมีแต่ดำทั้งนั้นน่ะ โอ้ มีแดงไปหนึ่งลูกผู้ใหญ่นะครับแดงฮะลูกผู้ใหญ่ ลูกผู้ใหญ่หมู่15นะครับ นี่ครับอันนี้หนุ่มแมนครับหนุ่มแมน ลูกผู้ใหญ่เบอร์15หมู่15โดนไปแล้วนะครับแดงฮะอันนี้คือ หนุ่มแมน หนุ่มแมนดำครับ โหแล้วมีแต่คนดำทั้งนั้น โอ้โหนี่แดงครับมา ใจชื้นขึ้นมาหน่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยฮะ เดี๋ยวดูลูกชายผมเดี๋ยวดูลูกชายผม นี่เกือบแล้วครับเกือบแล้วนี่ครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ลูกคนอื่นครับ แดงครับโอ้โหเอาแล้วไหนลูกชายผมอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้ นี่ครับเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ ช่วงนี้นะครับเหลือใบแดงอยู่5ใบเท่านั้นนะครับแล้วก็ใบดำ25ใบครับนะรวมมาแล้วครับลูกชายผมครับ มาแล้วจะดำหรือแดงฮะตอนนี้ใบแดงเหลืออยู่5 <laughs> ภาพตัดไปแล้วไม่รู้ว่าแดงหรือดำเลยทีเดียว แดง นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะนี่เป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับจะดำหรือแดง โอ้โหยังดำอยู่ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทบ2คุยกันเฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เออมาสองทบสองทบสองเออ
บ่นตัวเองครับบ่นตัวเอง <laughs> บ่นตัวเองครับเอาละครับนี่ฮะกองเชียร์ก็ สมปรารถนาครับแล้วหลังจากนั้นครับ ไม่ต้องถามนะครับโดนใบดำหรือใบแดงนะฮะ เพราะว่าผูกแขนนะครับผูกแขน <laughs> ผูกแขนเพื่อที่จะให้ นะขวัญกำลังใจนะครับให้กับลูกชายผมนะครับ นะไปเป็นทหารนะครับนะสุดท้ายแล้วใบแดงนะฮะและนี่หนุ่มเค้กครับหนุ่มเค้กก็สมัครไปด้วยนะครับตามพี่ไปนะครับ นะเค้กก็สมัครไปด้วยนะครับตามพี่ไป ลูกชายผมก็เรียบร้อยนะครับทบ2ฮะ นะใบแดงนะทบ2เรียบร้อยครับ ไม่ต้องสืบนะฮะ
เนี่ยมึง
แดงนะฮะ
สุดแล้วนะมึง
<laughs>
เออดีตาผูกใครที่ไหนแล้วเนี่ย เออ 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 โอ้
เนี่ยแล้วก็พา ลูกนะครับไปไหว้ คนเฒ่าคนแก่นะครับที่เป็นญาติพี่น้องนะฮะ นะเพื่อให้ นะขวัญกำลังใจนะครับก่อนที่จะไปทหารนะครับ และช่วงนี้มีเหตุการณ์สู้รบกันด้วยนะครับก็เลย นะต้องให้ขวัญกำลังใจเยอะหน่อยนะครับ ตระเวนทุกบ้านเลยนะครับที่เป็นเครือญาตินะฮะไปแทบทุกบ้านนะฮะ นะบ้านไหนที่ไม่ได้ไปก็ นะ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเวลามีน้อยนะฮะ นี่ฮะคำอวยพรของคนเฒ่าคนแก่นะครับดีที่สุดนะฮะ นะแล้วก็
เออ
ชายผ้าถุงย่านะฮะ
เออไป
ต้องมีด้วยนะฮะ
เออเอาเค้กเข้าไปเค้กไอ้เค้กกระโดดแรงจัง
นี่ครับโอ้โหแต่ละคนก็
แรงสมัครใจ เออ
<laughs>
บอลบอล เออ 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 อืมอ้าว
เนี่ยคำอวยพรของคนเฒ่าคนแก่นะครับดีที่สุดนะฮะ
เค้กมาเค้ก ไอ้เค้กมาเอามือมาเออ เออเธอไม่ยืดหน้าจะได้เค้ก เออ
เนี่ยก็ถือว่าเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะฮะของชุดบุกเบิกนะฮะ
เออ
นะพวก คนเฒ่าคนแก่นะครับ
เออไปตามพ่อเอา
นะชุดสุดท้ายแล้ว นะถ้าหมดรุ่นนี้ไปก็
เออเออ
<laughs> มีแต่รุ่น นะหลังๆแล้วนะฮะแต่ยุคบุกเบิกนะฮะก็ต้องมีรุ่น
เออ อืม
อายุประมาณนี้นะฮะที่เป็นยุคบุกเบิกที่มาอยู่ที่เพชรบูรณ์กันนะฮะ
ครับ อืมโอเคเอาไหว้ย่าหน่อยไปไหว้ย่าหน่อยบอลเออไป เออ ไปให้อายุผูกหา
นี่ก็อายุนะฮะ นี่ครับ
อืม
อันนี้เป็นรุ่นอาแล้วนะครับ
เออ
เด็กๆก็มาให้กำลังใจครับไปทุกที่นะฮะ
อืม
เค้กก็ต้องผูกด้วยนะครับเพราะว่า นะเดี๋ยวก็ต้องไปเป็นทหารตามพี่ชายไป
เอ๊ะเอาผูกกลับมานี่ เอาผูก เออเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป รอเออเดี๋ยวเข้าไป
นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหเอาผูกนะครับอยู่
เออ เออ เดี๋ยวให้ศึกษาผูกด้วยเออ
บ้านลึกสุดนะฮะบ้านลึกสุดเลยคนนี้นะฮะ
เออ
ยังไงก็ต้องมาหานะครับเพราะว่าเป็นพี่ป้าน้าอาที่รักและเคารพกันนะฮะ
อืม เออ
นะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็
เออเอา
ต้องไปหากันนะฮะ
เออ ทหารทหาร
นี่ก็ แม่สอนนะครับ
ยายหมอนยายหมอนเอ้ยไม่ใช่
เย็บ
กูก็มั่วไปละ อาตั้งกับยายอะไรนะยายจันเออ
นี่ฮะ
แบบไหน โอ้โห
แม่หมอนนะครับนี่ครับโอ้โห นี่ก็ ป้าต้อยนะครับป้าต้อยอันนี้ก็เป็นเครือญาติกันนะฮะ
เออ
เค้กด้วยดิ
โอ้โหอันนี้นี่ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่
เค้กด้วย
ชุดใหญ่เลย
เออ
แม่ผมนะฮะแล้วก็ป้านะฮะแล้วก็น้าแล้วก็ปู่นะฮะ นี่ครับโอ้โห ต้องให้ขอกำลังใจหนักๆครับเพราะว่า นะไป เป็นทหารนี่ไม่ง่ายนะครับนะใครที่ไม่เคยได้ไปเนี่ยไม่รู้นะครับว่ามันยากนะฮะ ใจต้องแข็งนะครับ
เออ ไอ้กูเลือกบ้านถูกแล้วล่ะ
<laughs> <laughs> อันนี้ก็เป็นอานะครับอาทูนนะฮะอาทูนกับอาดมนะครับนี่ฮะ
เออ เก็บไปทีหลังเก็บไปทีหลังแต่ผูกพร้อมกันไปเลย เออผูกพร้อมกันไปเลย
นี่ฮะโอ้โห
อืม
นี่ครับผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเลยครับในครอบครัวเลยนะฮะ
ศึกเสร็จทหารบวช
ในตระกูลเลยก็ว่าได้ครับโอ้โหสองคนนี้นะครับ
อืม
ยุคบุกเบิกนะฮะยุคบุกเบิก
อืม อืม ทหารขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อ อืม
นี่ฮะโอ้โห
ทำกำลังพอไหว้เสร็จปุ๊บก็มานี่เลย อืม
ว่า
เออ ไปเช็คเว้ย เออไม่มึงก็อวยพรให้เขาหายเจ็บหายไข้กันด้วยฮะ เออ
<laughs>
เออ
เนี่ยพยายามอวยพรกันไปอวยพรกันมานะอันนี้น้องสานะครับแล้วก็มาอยู่บ้านนะฮะ ดูวันนี้
แน่นอนจริงว่ะเออ
<laughs> ดู
เอาบอกว่าขอให้ขายเสื้อดีๆนะ
เจนครับหนุ่มเจน ดูหนุ่มเจนนี่
ไอ้เหี้ย
เออป้า
เออ ร่วมชาติเนี่ย เออมันสมัครเลยอ่ะ เออ
นี่ครับหนุ่มเค้กฮะก็เป็นหลานชายอีกคนนึงฮะก็สมัครเป็นทหารไปเลยนะฮะ นะไม่ต้องรอคัดใบดำใบแดงแล้วก็สมัครก่อน
ไอ้สาติดหวยมาให้สัก
ครบกำหนดด้วยนะ
เออมันมีหวยชุดแม่เอามาสักสองชุดมาเอามา เออเอามา
<laughs> ช่วยซื้อหวยหลานด้วยนะฮะ อันนี้ครับพ่อนะฮะ แม่หมอกับพ่อนะครับโอ้โห แล้วก็ชุดนี้อยู่ที่บ้านนะครับนะชุดอยู่บ้านนี่ก็ นะ พร้อมสนับสนุนเต็มที่นะครับ นี่ป้าผมครับนันนึกฮะ แล้วก็เยสั้นนะฮะ ก็ชื่นมื่นนะฮะหลานๆก็ได้มีกำลังใจนะครับ <laughs> มี
ไม่รู้ใครอวยพรใครกู
จิตใจที่เข้มแข็งนะฮะมันได้คำอวยพรมาจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเวลาเข้าค่ายไปก็จะได้ไม่ วิตกกังวลไม่กลัวนะฮะ
เออ
และนี่ครับโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเลยนะฮะ
เช็คทำไมไม่ได้เช็คทำไมไม่ได้
นะ
ฮะ
พ่อเฒ่าสิงห์นะฮะพ่อเฒ่าสิงห์
เราเนี่ย
พ่อเฒ่าสิงห์นี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเลยนะครับโอ้โห
เออ มาขอพรพ่อใหญ่หน่อย แต่ไม่ต้องไปรับใช้ชาติ
ต้อง มาครับยังไงก็ต้องมานะครับพ่อเฒ่าสิงห์คนนี้นี่ ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเลยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
เออผ่านที่บ้านแล้ว
งานอะไรหรือกิจกรรมอะไรนี่พ่อเฒ่าสิงห์จะไปหมดนะฮะ ยังไงพ่อเฒ่าสิงห์ก็จะไป ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับตั้งตรงตั้งศาลหรืออะไรเงี้ยพ่อเฒ่าสิงห์ก็จะไปคอย ช่วยดูให้นะครับ ก็ พิธีกรรมแบบนี้ก็ต้องมาหาพ่อเฒ่าสิงห์นะฮะ เพื่อ
ไปเค้กไป
เป็นสิริมงคลนะครับ
เค้กจะไปหาตา เนี่ยว่างๆก็แวะมาไหว้เขามั่งเนี่ยตาเราเนี่ยที่เป๋ง
<laughs>
เออ
ว่า
ใช่ทวดกันเลย
โอ้โห
เค้กมานี่เค้กมานี่ มาให้อาทิตย์กับ อาทิตย์นี้ปลุก
อันนี้ชุดนี้ชุดหลังแล้วนะครับแม่
ไอ้เค้กสมัครกันสิ งงกันนะ
งงเลย
อาทิตย์
<laughs> ครับก็ มาหลังสุดนะฮะ
ไอ้เกมอวยพร
อาทินนะฮะอาทิน มาหลังสุดเลย
ขอให้เสื้อผ้าขายดี
ก็ ยังมาให้เลิกให้ชายหลานนะครับเนี่ยฮะ
เงินทองไปฝาก
เราก็ไม่รู้ว่านะข้างหน้าเด็กๆมันอาจจะมีเงินมีทองร่ำรวยนะครับ นะมันก็จะได้หวนกลับไปดูแลคนเฒ่าคนแก่ที่เคยให้พรมานะฮะ นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็เป็นประเพณีที่ดีด้วยนะฮะ เราจะได้ รักษาเอาไว้นะครับยึดถือเอาไว้ นะแล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยนะฮะว่าครั้งหนึ่งนี่ นะเคยถูกทหารแล้วก็มีคนเฒ่าคนแก่ให้คำอวยพรแล้วก็ นะให้ นะการเป็นทหารให้มันราบรื่นไปได้ด้วยดีนะฮะ สมัยก่อนนี่ใครโดนทหารนี่โอ้โหถือว่า มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะ แต่หลังๆมานี่การฝึกหรือการรบมันน้อยลงนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
มองกล้องมองกล้อง
และนี่ครับในช่วงท้ายนะฮะ
ว่า
นะก่อนที่จะส่งตัวไปอยู่ในค่ายนะครับ นะ ก็ตอนนี้กำลังยิ้มอยู่นะฮะชื่นมื่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่อยู่ในค่ายนะครับโอ้โห มันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ฮะวันที่ส่งตัวนะครับ วันที่1พฤศจิกายนนะครับเอาละฮะ ดูหน้าตาครับ <laughs> ทรงผมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะและดูหน้าตาครับไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ครับเพราะเมื่อคืนนี้ดึกนะฮะ เมื่อคืนนี้กินเลี้ยงดึกนะฮะ แต่ดูทรงผมครับมา
ไปเข้ากลุ่ม
<laughs> เอาแล้ว ตัดให้เองนะฮะทรงผมนี่ผมตัดเองเลยนะครับปัตเตอร์เลียนตัดให้เองเลยครับไม่ต้องไป ร้านเลยนะครับ นี่ครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อย นะฮะ เคารพธงชาติกันก่อน นะครับมาพลทหาร ยืนเอานะครับม 3018นะครับรถมารอรับแล้วนะฮะ นี่ครับ น้องบอลอยู่ม 3018นะฮะ นี่ฮะหน่วยฝึกทหารใหม่ครับ นี่ฮะเอารถมารอรับเรียบร้อยนะฮะ นะตอนนี้ก็ กำลังเดินไปรายงานตัวกันนะฮะ ไปร่วมพิธีต้อนรับทหารใหม่กันนะฮะ ทหารที่เข้ามานะครับทั้งหมด500กว่าคนนะครับโอ้โหเยอะมากนะฮะ500กว่าคนนะฮะ นะทุกหน่วยนะฮะทุกอำเภอนะครับ นะมารวมที่ค่าย
รับประทานในครัวเรือนได้อะไรได้นะฮะ
นะในจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมดนะฮะ
ก็ในส่วนนี้นะครับท่าน
นะทั้งหมด11อำเภอนะฮะ11อำเภอก็มารวมอยู่ที่นี่นะฮะที่เดียว ทั้งหมดแล้วเนี่ย500กว่านายนะครับโอ้โห ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ ลูกชายผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศนะครับผมก็ไปส่งลูกชายด้วยแล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะฮะ เผื่อใครที่ ได้เข้ามาดูในคลิปนี้ก็จะได้เห็นนะครับบรรยากาศการ รับทหารใหม่นะว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ ดูโต๊ะเรียงรายเต็มไปหมดนะครับโอ้โหทั้งหมด500นายฮะ ไอ้เสื้อสีขาวๆนี่แตกหน่อยนะแปลกหน่อยนะฮะ นี่คือทหารเรือนะครับ นะเสื้อขาวๆนี่คือทหารเรือ แต่ดูว่าจะมีครูฝึกเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็ดูว่าโอ้โห พอมานั่งใน ที่รวมกันแล้วโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ500กว่านายนะฮะ อันนี้ครับบุญยการคำมงคลนะครับม3018นะฮะ <laughs> เรียบร้อยครับนะทบ2นะฮะ พร้อมนะฮะ แล้ว คุยกันแป๊บเดียวพร้อมเลยครับบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไปกินหมูกระทะนะฮะ <laughs> ยังไม่ทันฝึกเลยนะครับ <laughs> นะโอ้โห แต่บอกไปแล้วนะครับให้คิดซะว่าเป็นการ นะเข้าค่ายธรรมดานะครับไม่ต้องไปคิดมากนะ ฝึกเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ นะอดทนให้ผ่านไปให้ได้นะครับ นะรุ่นพี่ก็บอกว่าเพื่อนเขานะครับที่ไปเป็นผลัดหนึ่งนะฮะก็บอกว่า แค่2 เดือนกว่าๆเท่านั้นนะฮะก็ แต่ถ้าอดทนได้ฝึกได้ผ่านไปก็จบแล้วครับ ไม่ต้องกลัวอะไร นะครับ น่าจะเป็นนายพลทหารนะฮะ นะครับก็มีคนรอท่านอยู่นะฮะพอท่านมาท่านก็มาทำพิธีเปิดนะฮะ นะแล้วก็ เยี่ยมชมทหารใหม่กันนะ นี่ฮะ แต่ตอนเข้าสู่พิธีการนะฮะ ในการเปิดต้อนรับ ทหารใหม่นะฮะ ลูกชายผมก็ นั่งหัวโดอยู่นะ <laughs> หลังจากที่พิธีการ ขั้นตอนต้อนรับทหารใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ ทหาร ครูฝึกนะครับ ก็เรียกนะฮะม3018นะครับ ขึ้นรถนะครับ เอาแล้วฮะ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในการที่จะส่งทหารใหม่ กลับเข้าสู่กองบัญชาการนะฮะ ใช่ผมนี่ พร้อมฮะพร้อม
มันคิดเยอะ
เอาละครับขึ้นรถแล้วนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหดูครับเต็มไปหมดนะ ผู้หน่วยการฮะคำมงคลนะ ขึ้นรถนะฮะ ไปนะครับ นะ นี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับในการ ส่งลูกชายเข้ากรมทหารนะครับ นะเรียบร้อยฮะ